เป็นเรื่องราวของยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติที่ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ โดยเขาทั้งคู่ได้ใช้เวลากว่า สี่ เดือนในการถ่ายทำวิดีโอ ซึ่งแสดงความประทับใจต่อเมืองไทย ที่คนไทยได้ฟังแล้วจะต้องปลื้ม โดยพวกเขาได้ตั้งชื่อวิดีโอของเขาไว้ว่า ประเทศไทยดินแดนแห่งความฝันที่ถูกลืม เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร และชาวต่างชาติที่ได้รับชมวิดีโอดังกล่าว พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ เป็นอีกหนึ่งวิดีโอจากยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติ ที่ได้มีการถ่ายทอดความประทับใจต่อเมืองไทยและคนไทย โดยช่องดังกล่าวนะครับมีชื่อว่า Alex and Coni โดยพวกเขาทั้งคู่นะครับได้ใช้เวลาถ่ายทำ สี่ เดือน ในขณะที่พวกเขากำลังท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยพวกเขาทั้งคู่ได้บอกเล่าความประทับใจที่ได้รับอย่างมากมายในขณะที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย โดยได้มีการไปถ่ายทำยังสถานที่ต่างๆมากมายในเมืองไทยนะครับ พร้อมกับบอกด้วยว่าเมืองไทยนั้นเป็นดินแดนแห่งความฝันที่คุณไม่อยากจะลืม โดยพวกเขาได้บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองไทยในวิดีโอไว้นะครับว่า ภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของประเทศไทย วิดีโอนี้จะพาคุณไปสำรวจทัศนียภาพและวัฒนธรรมอันน่าตื่นตาตื่นใจของประเทศไทย ที่เรียกได้ว่าน่าประทับใจจนไม่รู้ลืม มันเป็นการถ่ายทอดความงดงามของดินแดนแห่งรอยยิ้มอันน่าทึ่ง เมื่อคุณเดินทางไปทั่วประเทศไทย คุณจะได้ดื่มด่ำกับวัฒนธรรมอันหลากหลายของประเทศไทย และจะได้พบกับชาวไทยที่อบอุ่นและเป็นมิตร ตั้งแต่เหนือสุดของภูเขาที่เชียงราย ไปจนถึงทางใต้อย่างกระบี่ ซึ่งเต็มไปด้วยชายหาดสวรรค์ พวกเราพยายามค้นหาว่าทำไมประเทศไทยถึงทำให้รู้สึกถึงความฝันที่คุณพยายามจะไม่ลืม เขายังได้เล่าถึงความประทับใจต่อเมืองไทยในเรื่องของรอยยิ้มของคนไทยนะครับ โดยเขาได้บอกว่าสำหรับประเทศไทย รอยยิ้มนั้นเป็นมากกว่าท่าทาง แต่มันเป็นการเชื้อเชิญให้เข้าสู่วัฒนธรรมที่มีเมตตาและความเคารพ เมื่อคุณเดินผ่านตลาดที่คึกคัก หรือว่าหมู่บ้านที่เงียบสงบ คุณจะถูกรายล้อมไปด้วยความอบอุ่นของคนไทย ประหนึ่งอ้อมกอดที่อ่อนโยน การไหว้แบบไทยเป็นมากกว่าคำทักทายธรรมดาธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นการปฏิบัติที่สะท้อนถึงความเคารพอันลึกซึ้ง ซึ่งฝังแน่นอยู่ในสังคมไทย นอกจากนี้นะครับเขายังได้มีการเล่าถึงบรรยากาศของเมืองไทยไว้ด้วยนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นลานวัดหรือว่าชนบทอันเงียบสงบของประเทศไทย ความสงบสุขกับความลึกซึ้งก็บังเกิดขึ้น เสียงสวดภาวนาอันเงียบสงบทำให้จิตวิญญาณนั้นสงบลง และเชื่อมโยงเข้าถึงจิตวิญญาณของดินแดนแห่งนี้ แม้แต่ในความคึกคักมีชีวิตชีวาบนท้องถนนของกรุงเทพก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยแก่นแท้ทางจิตวิญญาณ ที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหนือกาลเวลา เป็นเครื่องเตือนใจให้พบกับความสงบท่ามกลางความสับสนวุ่นวาย ภูมิประเทศของไทยมีตั้งแต่ภูเขาหมอกทางตอนเหนือ จนถึงน้ำทะเลใสดังคริสตัลที่ทางใต้ คุณจะได้สัมผัสกับน้ำตกและถ้ำที่ห่างไกล ภูเขาสูงตระหง่านและป่าโบราณ ประเทศไทยนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความกลมกลืนระหว่างความทันสมัยและความงดงามตามธรรมชาติ และนี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยกลายมาเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยม และเต็มเปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรมที่อุดมสมบูรณ์ และชาวไทยเองนั้นก็อบอุ่นและเป็นมิตรอีกด้วย และนอกเหนือจากวิดีโอที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะครับ พวกเขายังได้มีการไปถ่ายทำยังสถานที่ต่างๆในเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นถ้ำพญานคร เขาศก กระบี่ หรือว่าการเดินทางท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทยหลากหลายสถานที่ ซึ่งพวกเขาเองสามารถถ่ายทำบรรยากาศของการท่องเที่ยวไทยได้อย่างงดงาม รวมถึงได้มีคำแนะนำการท่องเที่ยวในประเทศไทยให้กับผู้ชมวิดีโอของพวกเขาอีกด้วย ซึ่งจากวิดีโอของพวกเขาที่มีชื่อว่าประเทศไทยดินแดนแห่งความฝันที่ถูกลืมนะครับ ก็ได้มีผู้ที่ได้รับชมวิดีโอเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก และยังรวมถึงได้มีชาวไทยหลายท่านได้มีการเข้าไปขอบคุณพวกเขาในเรื่องของการนำเสนอความสวยงามของเมืองไทยให้ออกสู่สายตาชาวต่างชาติ ด้วยความคิดเห็นแรกครับเป็นความคิดเห็นจากชาวไทย ซึ่งทางช่อง Alex and Coni ได้มีการปักหมุดเอาไว้นะครับ โดยชาวไทยท่านนี้เขาแสดงความรู้สึกขอบคุณต่อการถ่ายทำวิดีโออันสวยงามของพวกเขาไว้ว่า พวกเราชาวไทยขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมประเทศของเรา และนำสิ่งดีๆของประเทศไทยมาเผยแพร่ เรายินดีต้อนรับทุกท่านที่อยากมาประเทศไทยเสมอ เราไม่ได้คาดหวังจะได้รายได้จากการท่องเที่ยวมากมาย แต่มันคือความสุขที่ทุกคนได้มาเยี่ยมเยียนพวกเรา ดังนั้นอย่าได้กังวลเรื่องเงิน เพราะที่ประเทศไทย คุณไม่จำเป็นต้องร่ำรวย คุณก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น หากคุณต้องพักผ่อนจากสิ่งที่ทำให้คุณนั้นต้องได้รับความยากลำบาก คุณก็เพียงแค่มาที่นี่ นั่งพักผ่อนบนชายหาด ชมคลื่นทะเลในบรรยากาศเงียบสงบ หรือรับประทานอาหารไทยริมทางซึ่งมีอยู่มากมาย แค่นี้คุณก็มั่นใจได้แล้วว่า สิ่งเหล่านี้มันจะเยียวยาคุณจากวันที่แสนย่ำแย่ได้ ยินดีต้อนรับพวกคุณทุกคนล่วงหน้า ในขณะที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นชาวไทยอีกท่านที่ได้เข้าไปขอบคุณพวกเขานะครับ โดยชาวไทยท่านนี้เขาบอกว่า Alex and Coni พวกเราชาวไทยขอขอบคุณพวกคุณเป็นอย่างยิ่งที่พวกคุณนั้นรักเมืองไทย และพวกคุณช่วยโปรโมทเมืองไทยให้แก่ผู้ติดตามของคุณทุกคน แล้วเราก็ดีใจที่เห็นพวกคุณนั้นมีความสุข วิดีโอของคุณนั้นช่างเปี่ยมไปด้วยคุณภาพและการนำเสนอเรื่องราวที่ยอดเยี่ยม วิดีโอของพวกคุณทำให้เมืองไทยของเรานั้นน่าสนใจมากขึ้น เราชาวไทยก็รักพวกคุณเช่นกัน ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย ดินแดนแห่งรอยยิ้ม เราหวังว่าช่องของคุณจะมีผู้ติดตามใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เราขออวยพรให้พวกคุณพบเจอแต่สิ่งดีๆ และมิตรภาพที่ดีตลอดการเดินทางในทุกๆครั้ง เรามั่นใจว่าเมืองไทยยังมีประสบการณ์ใหม่ๆอีกมากมาย ที่ยังรอให้พวกคุณค้นพบอยู่ ขอขอบคุณอีกครั้ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้เขาบอกว่า ฉันเพิ่งได้ดูวิดีโอของคุณ และเพียงไม่กี่วินาที นิ้วของฉันก็แตะที่ปุ่มไลค์ ขอขอบคุณที่แบ่งปันรอยยิ้มของประเทศไทย สถานที่สวยงามมากมาย วัฒนธรรมและทุกเส้นทางที่คุณเดินทางผ่าน ฉันแน่ใจว่าชาวต่างชาติหลายคนไม่เคยเดินทางไปที่นั่น และก็รวมถึงตัวฉันเองด้วย ที่ฉันเองนั้นยังประหลาดใจกับสถานที่หลายแห่งที่ฉันเองไม่เคยไปในฐานะของคนไทย ขอให้สนุกในการเที่ยวเมืองไทยนะเพื่อน เราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นนี้ครับ โดยชาวไทยท่านนี้ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็น คงจะสืบเนื่องมาจากชาวเวียดนามชอบพูดว่าวิวทิวทัศน์ของเวียดนามนั้นสวยกว่าประเทศไทย ดังนั้นชาวไทยท่านนี้นะครับ เลยแสดงความคิดเห็นว่า อยากให้คนเวียดนามเห็นคลิปนี้จัง จะได้เลิกคิดสักทีว่าเวียดนามมีภูมิประเทศสวยกว่าไทยสักที ประเทศเล็กกว่าไทยครึ่งหนึ่ง เอาอะไรมาบอกว่าภูมิประเทศสวยกว่า แล้วคลิปนี้ยังไม่ครบเลยนะ ยังมีอีกเยอะแยะที่ยังไม่ปรากฏในคลิปนี้ ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ